ปิดท้ายพาคุณผู้ชมไปไหว้พระนอนพุทธไสยญาติที่สวยและก็ใหญ่ที่สุดในจังหวัดพิจิตรนะครับ มีความยาวถึง ห้าสิบห้า เมตร ช่วงออกพรรษานี้ครับ แนะนำคุณผู้ชมไปกราบสักการะแล้วก็ท่องเที่ยวชมพระนอนพุทธไสยญาติที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดพิจิตร อยู่ที่วัด สุขุมาราม ตำบลวังตะกู อำเภอบางมูลนากครับ มีความยาวถึง ห้าสิบห้า เมตร เป็นสีทองสุกใสอร่ามตาครับ ใช้เงินในการก่อสร้างไปถึง เก้าสิบห้า ล้านบาท เป็นพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดพิจิตร แล้วก็เป็นพระนอนพุทธไสยญาติใหญ่เป็นอันดับที่สามของประเทศไทยครับ การเดินทางก็ใช้ทางหลวงหมายเลข สิบเอ็ด นะครับ เมื่อถึงสี่แยกดงเจริญก็ให้เลี้ยวไปทางอำเภอบางมูลนาก เมื่อถึงตำบลวังตะกูก็จะพบกับวัดอยู่ติดริมถนนเลยครับ อันนี้คือทั้งหมดของจับตารอบทิศในวันนี้ครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมไปติดตามทางออนไลน์กันต่อทางเพจของไทย พี บี เอส ทาง YouTube แล้วก็ TikTok ไทย พี บี เอส ด้วยครับ ประเด็นเรื่องของการท่องเที่ยวบริเวณชายแดนไทยกับมาเลเซียฝั่งรัฐกาลันตันนะครับ ว่ามีความคึกคักขนาดไหน ใช้เงินบาทไทยซื้อสินค้าได้มากน้อยขนาดไหนด้วย แล้วก็สินค้าที่ขายตอนนี้ยอดนิยมเป็นอะไรกันบ้าง เดี๋ยวติดตามกันอีกสักครู่นะครับ ประมาณตอนบ่ายโมงสิบนาทีทางออนไลน์ ส่วนรายการต่อไปติดตามชมซิทคอมมันนี่ที่รัก ส่วนวันนี้ผมและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ